ทีมงานเ้องก็ลองเกณฑ์เครื่องทุกคนเลยสีไปเสรดีอับน้ำจ้าอาบน้ำบ่ลิ้นน้ำบ่ำเ,เออจับป่ามาพร้อมเดอ้อทักทายสบายดีเอฟซีเมิร์สสุขสุขคนเดอ้อกลับมาพอกันคือเก่าทุกคนเลยจากซองนายผ่านพักตะป,ปีเป็นต้นแหลง่งทุกคนอยู่ในป่าเหม,มือนเดิม หาออเคืนกือเ่าทุกคนเลยบ่ได้วางตอกชันใหญ่เสือไดเอ็นนกไดเอ็นกระหอกกระแตก็โอเคละไปติดตามมันกันทุกคนเลยวันในผ่านพักตะเป๊ะสิมาบ่ตัดแหลงนี่ทีมงานเขาแต่ละคนก็ถือว่ายังย้ายกันไปมาแหละทุกคนเลยเออซุ่มผู้สาวก็เจ้าไปห้านไ่หมองบ่เออว่าจะกินก้อยป่าตัดแหลงเนี่ยว่ะเขาันบ่าวาดกับในผ่านไปสี่คนไปห้างเฮีวได้ห้างเฮีมูแล้วก็้าเลาะยิงเลยว่ะ ເຮົາກະໄ ป้าทุกคนเลบาวบุญสู่มาพิดบอลบอแทบสิบบุญเงินขอเสียงโดกห้องทุกคนเลพีลิกมิดอีกติ้งเนี่ยบุญเงินเสียงอย่างไ้ก็ได้เงินเสียงโดกเอาหรอ มาสองสามั x x ่วโมงเลยจุด่ำเลยใช่ไหนกตัวนึงกับเบนห้องทุคนเลยพี่เล็กดอมาสวนี่ยฮะบ๊วยทุกคนนลจะได้ยายบอลบ๊วยบ๊วยหล่อแทวนี้นกตัวนึงกับห้องโพสิเล่้มีด้งเตงยู่ทุกคนเะโอ้พยังเลยนะเมื่อไห่ยงเ้าเนี่ยังใครเด้อผมได้เ็น đang nhìn xem nóc đây chú ni bò mì được con này bò tao mì này hơi bừng bò mì này hơi nhịn nặng sáu mươi con phớt vô cơm nhọt sơ muôn này hôn với da trong chắc mình chú sẽ thế là vô này là cái này cái nhanh lắm đó. chắc như thường chỉ dưới lùng con này cái nhỏ mỏn, put cái lề này lề nĩ, bố này, chắc vậy cho rồi, oh, nhỏ nhỏ, tự nhiên đi tốt đi là, Chị phải hai nhang bàn mà lát vô cuộc mà cái mồi cho con này, mặn phai trong này lừa đế, ngực cái họ đế. กักตู่อยู่วะจนนี้ก็ซัดมันก็นลืมเขานอนหมดแล้วทุกคนเลย หล่อปลาน้ำขูดเฉยแล้วนี่ดิฉันูกเขาห้องเท่าไรมาเตวิททุกคนมาหนิเห็ดอย่างเด้ยอยู่ผมกิขนข้าวละเอาเลยบาวาดเห็ดบู่บนุนอนเลยทุกคนเลยมาเลยบ่มานมาหน่ mà ớt là đấy thưa khuôn ơi, hành âm khuôn nâng Màm là rồi hành âm khuôn Ờ, mà hành này hết phía lâu chưa? Nào không? Tôm nằm Tôm nằm Tôm bà hồng nhìn khâu, bà yên ไล่มองทุกคนได้สำเร็จไปประวัติไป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 ยามไมไม่ไปพยายามมองต่อทุกคนบอ่อข่าวมั้งบ่อได้ถ้ากินพะโมกผู้แล้นนี่เชอะเบิ้งไรชนะคือเยอะเข้าแหกเลยเนาะเมื่อยางเลาะแถวหน้าบ่มีเชงนกห้องจักตุ๊ป๊าตุ๊กฟีลึกลันก็เดี๋ยวไปเสืเบิด เออแถวอันไทยไทยเฮาเลาะนั่นล่ะบ่อนเจ้ายิงนั่นล่ะนี่ก็เฮาะน่ะเด้มันแล่นแล้วยิงนะหือบ่มันแล่นแล้วยิงกันเด้จว่าก็เฮาะแล่นไปแล้วยิงกันเด้น้ําพุ่นออใส่อันนั้นูปลาเฮาไปหาแล้วสิแกเอานะเอาปลาออก่อนเพราะว่าเจ้าไปไล่มอจะเต็มหม้อ คนงามมเาไดาแล้วก็มายจากคนไปหาลาป่าไทานสี่คนสี่คนสี่คนได้ชมนี่สี่โตวโอ้โหออไปเต้าฮะสี่คนก็ทนไอ้ลปัยามาป่ามาตืมทุกคนเลยผมมาดองใส่มองไว้หาจักใส่ใช่ดอก Bá nhìn cái bộ đáy thuộc rồi, ôi, mà tôi bên này Vô tí xem nếu những tay khổm vô cái khổm mà cam vô Ờ ừ. Có gì nữa ừ. Pít con đó, lưu vào cú ba vào Pít con cho cú ừ, nè Đi đâu đi đâu đi đâu Ô, ừ, ừ. oh, thử lại cho đây rồi ừ. โอ oh, ้บ่อนำารแหงใช่น um ี่ไก่ท um. ุกคนปลาในพันพักตะเป้พยายามมองวังไรแล้วนี่บัวไรแกงปลาสีกระหอบบ่ได้กระหอบสองตัวกินตัวหนึ่งยังกิน kìm Pluto 2 to này cả, pao, ừ. ừ. <laughs> rồi từ đó nó đi pha cà mất, bố, ngàn cà chua, Pluto, ngàn cua nè, rồi nó, sao nêm mình pha loài nấm nó luôn, luôn còn luôn, chơi ป่อปลากระคือทุกคนเลยปลาสีป่อตุ่นลุลยู่มีแต่ปลาสีขาวตัวใหญ่ใหญ่บ่อไ <laughs> ปใช้มองว่ะเรียบร้อยทุกคนทีละทีละทีละบ่อได้แก่หาไหลก่อนว่ะเลยหาไหลก่อนนะมาไหนมปช่วยนี่โอ้เนี่ยมาแล้วโอ้ตัวใหญ่มาสีขาวปีนคักนจะได้ไง วางไม้เลยทุกคนเลยบวัดไลอยู่อไรตำทามมาันโอ้ถือเลยบ่ว้าถือเลยถือเลยโอ้ไล่มันมกดกน้นไลมันมกดก้นยังอาวเ่นี้เด้โอ้ปลาชิโตใหญ่นาะซยี่ก,กินแชมเปมาดอก แล้เออปลาตะหงมมาทั้งห้างบนายัง,ยงโอ้เอามองไปจุม่มหันจุ่มนี่แล้วย้อนดูเนาะนี่ทุกคนป,าคปลาตะหงาตะกี้บากไลน์หนึ่งเลยทุกคนเลยพลาดบางไดนี้พาลาดขีน้นโทรศัพท์ตกน้ำเขามาว่ากับตุกค่อยกับตุกเว้ยเกือบโดนจับตายแต่นี่ก็จักซีรุ่มเดื่องนี่เว้ยเจ้ามีหายหรือเ้ล่าเนี่ càng leo càng mồm leo càng ping chứ nó. Ồi, sản phẩm cá. hơi nè, anh ấy. Ah, công cụ làm gì? Nè. là lém hóm luôn đó. luôn ừ, สามคนสี mm. uh ่คนนีอ huh. yeah. wow. uh ิ huh. uh ่มแน่แ huh. น uh ่กันเลกนี่ก็สิบ้านเลย้ะมันคือตังไปอยู่ถงอืมนออันยูพี่ว่าเฉยลุมพี่ว่าเฉยเยวพี่ปอเออเดนี้กาแฟนี่เนาะจังว่ะมาได้ซิมเนี่เด้อกินข้าวไปปีงหรือปซิมซิมป้ออย่าทิกว่ามนเ่ได้ปึ๊เขียวบงนี่เอ้ากล้างอล้างอัตโนมัติ ล้างเาล้งกรดีม <c oughs dunno> <c oughs> ันล้างล้งคักได้นี่นมันก้ามาเสียด้กินกินแล้วก็ทิ้งชื่อน้ำเลยมันลาซึ่งทัน์สัเียดบดิตักกระเอเอาทอรถอ้ยอาอน้ำพูตัวใหญ่เด้อกินข้าว้ำใน่ารักตะเปะเด้อบ่อไปเยอะไปเลกินดีมักเท้าปิดบาไดเออเห็ุเราโัดช้ำมูตรงน้ำนั้นตัว้ตัว้เลยได้ตัว้เมื่กินหางมันชเอละ มันบอกจะมูกก้างอย่าก้างหูเนาะตัวไข่มันเป็นอะไรไข่มันเด็กน้อยเพื่อกินหูทำเป็นใหญ่ไหมไม่เดือดหมดหวดที่กว้างเลยนี่เหรอเก็บแต่เอาอ๋อคว่าได้ปลาเท่าเนี่ยเสียบกว่าได้เพื่อปุ๊บแล้วกระโขดเงนตัวใหญ่เนาะมันได้เยอะซิกข้างได้ ปลาปิ้งมาแล้วนู่นปลา่บอกหนยิงเส้ตนสีดอนะอะไรปลาเราอะไรป่ีบแม่นโอเคักไรเจ้าวนยุ่ง่งวะทักอ่นั่งเิไปก่ได้น่าชุ่มยิงประหานน้องแค

เทอเ,เอาตั้งไม้ทุกคนเลยมาเด้กินข้าวบ้านีหนหายย่อิ่มเลยเราะ <c oughs> เราเห็นนั้นิถนผัดเปาละแหะเสีบเ <c oughs> นาะพวันทองป่าเนาะกินข้าวแล้วไปนั่งเลือนาถวมานีนอนสุมพระเอกนี่ <c oughs> <c oughs> นอนนอนะ แจงไปแจงยังไปเนาะแจงเป็ดมุ้งได้ยังไปได้เท่าเป็ดมุ้งเปด้งไงไงดิเป็มุ้งอันนี้โอเคอยะ่งงหนู้กองวางเด้อเยี่วากลางคืนนามาจากประเทศไทยพูแล้วใ่ไม่ทับได้ได้นฟันเพิ่น เห็นกูคืนนี่ก่อนบ่ไ้นะเบ็เกาะเบ็ดำลองมาทางนี้เบ็ดทำลอยมีทรงจะนำมาห้าไม่ให้ชาทเบ็ดทเลายอ้าวเบ็ดในแถ้เม็ดแล้วบ่เบ็ดปลาแล้วด้เบ็ดปลาห้ไว้ชากเพือชาบห้ามเบ็ดเจ้ามันชาบนี่ตัวยชากเบ็ดกองมาไหมแม่เบ็ดกองนึงกดไฟอไรยี่อ่ะยัไม่ชาบของพี่วอน นานาอ,า,พพอ,อาทุกคนเอ้ยหลังจากกินข้าวกินน้ำเล้วก็สิได้พักผ่อนได้มาดนได,ได้ทีมงานเราบางคนก็รับแล้วตัวอย่างคือในพันวาดคนนี้ในพันภาิ์ก็รับแล้วบ่อ